สวัสดีครับ ผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao ปึ๊บ ลืมวางนะครับ ครับ วันนี้เป็นเรื่องเบาๆแล้วครับ เพราะว่าติดค้าง เรื่องกบครับ กบเหลาดินสอครับ ของที่บ้าน ยังเป็นกบรุ่นที่ต้องหมุนอย่างนี้อยู่นะครับ แล้วบังเอิญว่าไส้ดินสอมันหักคานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเหลาดูก่อน อาการก็คือ ถ้าเราเหลา มันก็ไม่คมสักที น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมลองดูก่อน นะ เนี่ยก็คือมันไม่คมสักทีครับ อาจจะมีไส้ดินสอ ปลายของมันเนี่ย หักติดอยู่ในนี้นะครับ ก็ถ้าโชคดี ตัวกบเหลาดินสอเนี่ย ก็จะมี สกรูนะครับ ตรงนี้ให้เรามองเห็นอยู่ ส่วนรูนี้เนี่ยรู้เปล่าว่าเขาไว้ทำอะไร รูนี้เขาจะมีตัว ขายึดกับโต๊ะ คือจะมี บางรุ่นอ่ะเขาจะมีขายึดกับโต๊ะเป็นโลหะ ขันหมุนเพื่อเกาะกับโต๊ะนะครับ ริมโต๊ะเพื่อให้ไม่ขยับนะครับผม แต่บางรุ่นก็ซื้อมาก็จะไม่มีขามาด้วยครับ เท่าที่เห็นก็จะมี สกรูอยู่สองตัวนะครับ เป็นสี่แฉกแล้วก็หาไขควงครับ จัดการเลย สี่แฉกเล็ก ผมน่าจะมีตัวสั้นกว่านี้หรือเปล่า ตัวยาวนี่ทำให้กล้องมันซูมไม่ได้ อ่า แล้วเราก็ เอาขี้ขี้กบอ่ะ ขี้ดินสอหลายไปทิ้งก่อนนะครับ ผมขอเคาะทิ้งทิ้งถังขยะก่อน นี่ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ ปึ๊บ โอเค กล้องยังมองเห็นอยู่นะ ปึ๊บ อ่ะ จริงๆแล้วถ้าเซียนนะ ถ้าเป็นเซียนหน่อยอ่ะ เนี่ยมองตรงนี้ก็จะเห็นนะ ถ้าบางรุ่นนะ มองตรงนี้ก็จะเห็น แต่ถ้าไม่ใช่เซียน อาจจะต้องแกะมาทั้งอันเลย เดี๋ยวลองแกะมาดูก็ได้ ปึ๊บ อันนี้หมุนออกไป บางรุ่นนี่ถอดข้างหลังออกได้นะ อ่ะ ถ้าไม่ได้ ผม ไขควงขันสกรูมาเลย สองตัวนี้ โอ้มีสปริงด้วย อุ้ย เป็นแบบนี้เหรอเนี่ย สปริงยาวใช่ โอ้โห โอเค นี่นะครับ สปริง ให้ดูสปริงหน่อยหนึ่ง โอเค อันนี้น่าจะขยับอะไรได้มั่งยัง อ๋อ แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวล็อกนี่ครับ สองฝั่งนี้ นี่ เป็นตัวล็อก ตัวสกรูเนี้ยขันลงตรงนี้ อ่ะ ออกแค่นี้เหรอ โอเค ยังออก ยังถอดได้อีกนะครับ รุ่นนี้ บางรุ่นเนี่ย กบที่มียี่ห้อดีๆเนี่ย ถ้าใบมีดไม่คมเนี่ย สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ ที่มียี่ห้อมาตรฐานแบบ แต่ราคาจะค่อนข้างสูงนะ แต่ดีที่เขามีอะไหล่มีดขายด้วยนะ แต่รุ่นใหม่ๆจะเป็นกบไฟฟ้าแล้วล่ะมั้ง ผมยังไม่เคยได้ใช้เลย อ๋อ ตรงนี้เขาติดก้นมานี่เป็นโฟมนะครับ อึ๊บ ก็อ้ามันจะได้ เนี่ย จริงๆดึงออกได้แต่ไม่เอา โอเค เราจะเห็นแล้ว ปึ๊บ อ๋อ โอเค เออ ไฟฉายผมมีเปล่าเอ่ย ตรงนี้ อ๋อ นี่ถอดได้ โอเค อย่างนี้มองเห็น อย่างนี้มองเห็น ปึ๊บ อยากให้มองเห็นนะครับ ไม่รู้มองเห็นเปล่า ก็ต้องหามีด ไม่ใช่สิ เข็ม หรือ นี่ก็ได้คีมแหนบ เล็กๆ อะไรก็ได้ที่เป็นแหลมๆครับ ไปแหลมๆ มี เรามีหลายอย่าง เช่น ไม้ลูกชิ้นก็ได้ ไม้เสียบลูกชิ้น ต้องแหลมๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ถ้าสังเกตดูจะเห็นมี ตรงนี้จะคมนะครับ ตรงนี้จะคมแล้วระวังระวังมือ มันจะมีนิดนึงตรงเนี้ย มองเห็นหรือเปล่า อ๋อ มองไงอย่างนี้ดูนะ อ่า น่าจะมองเห็นอยู่ ตรงเนี้ย จะมีปลายดินสอ อาจจะเป็นดินสอสีหรืออะไรติดอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่ถ้าเราเหลาใช่ไหม เนี่ย มันก็เข้าไปไม่สุด นะครับ ดินสอก็เหลาก็ไม่สุดสักที เพราะฉะนั้นเราต้องเขี่ยมันออกครับ เขี่ยย้อนทาง ปึ๊บ ดันมา นี่ต้องเคาะนะครับ ปึ๊บ หลุดมาแล้วเนี่ย ไส้ดินสอสี สีเขียว หลุดออกมาแล้วนะครับ หลักการส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้ถ้าจะเหลาปุ๊บ ก็นี่ตรงละ ลงไปได้สุดละ ก็เหลาได้สบายนะครับ เสร็จแล้วครับแค่นี้ การเอาไส้ดินสอที่ติดอยู่ในกบเหลาดินสอ รุ่นแบบโบราณแบบนี้ นะ เอาออกนะครับ จะเป็นอย่างนี้ สำหรับบางรุ่นก็สามารถเปลี่ยนตัวตัวใบมีด ตัวนี้นะครับเป็นใบมีด ตัวเนี้ยที่เป็นเกลียวๆเนี่ยคือใบมีด คมนะครับอย่าไปเล่นนะครับ คม แต่รุ่นนี้ก็ถ้าไม่คมก็คงจะทิ้งไปเลยแล้วครับ เพราะว่า คงจะไม่ใช่มี อะไหล่มาเปลี่ยนได้ครับ อะไหล่มันก็ต้องตรงรุ่นกันนะครับ ทีนี้ประกอบคืนทำยังไง เอาล่ะ จำไม่ได้แล้ว มีมั่วครับ เอาฝาคืนก่อน อ้าวฝา ฮึบ แล้วไงต่อ นี่ประกบ ใช่ไหม แล้วไงต่อ อ่า ย้อนหลังครับ ย้อนหลัง ตัวเล็ก สกรูตัวเล็ก ปลายแหลมๆนี่ ขันนะครับ มองเห็นนะครับ ผมกลัวกล้องไม่โฟกัส เอาล่ะ ขัน นะหมุนกล้องขยับ ปึ๊บ อ่ะ ทีละขั้น ทีนี้เอาละงงกันละทำไงต่อ อ๋อ อ่ะ ทีนี้ก็เอานี้ใส่ ปึ๊บ ประกบคืน อ้าว ผิดด้าน หน้ามันต้องอยู่บนดิ นี่ เออ เออ ได้แล้วนี่ นี่ ปึ๊บ คว่ำกลับ ตัวนี้ฐานรองขี้กบ ขี้ดินสอ กบคืน ปึ๊บ วางกับพื้น สปริง สปริงสังเกตดูด้านนี้จะใหญ่ ตรงนี้เล็ก เอาด้านใหญ่ลงก่อนนะครับ นี่ สองฝั่งเลย นะมองเห็นอันนี้ไม่มีอะไรมาก นี่วางไป วางไป อ๋อ นี่ครับ อย่างนี้ นี่ ที่เราติดนี่เราออกมาแล้วนี่ฮะ เรียบร้อย เราขันลงครับ หรือพอมันลงล็อกแล้วมันก็จะขันได้ แล้วก็หยุด หยุด จนแน่น ปุ๊บ ขันไม่ได้แล้วหยุด เปลี่ยนฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ ถ้าที่ผมจำได้ตั้งแต่เด็กอะ กบเหลาดินสอเนี่ยใช้มา พังไม่รู้จะกี่อัน ใช้กันกระทั่งมันไม่คมมันไม่เหลาอะ เราก็ต้องทิ้งก็ต้องซื้อเครื่องใหม่นะครับ โอเคได้แล้ว แต่ส่วนใหญ่ก็อย่างนี้เนี่ย ถ้าบางบางเครื่องครับถ้าบางเครื่องกบบางตัว ถ้าโชคดีนะครับไม่ต้องทำวิธีนี้ แค่หงายอย่างนี้ครับแค่หงายอย่างนี้ ถ้าเซียนหน่อยนะคือบางรุ่นนะบางรุ่นมันจะมองเห็น เนี่ยแหย่เข้าไปเนี่ยถ้าถ้ามันสูงกว่านี้นิดนะถ้ารูกว้างๆนะปุ๊บขยับ เขี่ยตรงนี้มันมันเห็นเลยบางรุ่นนะครับแต่รุ่นนี้ยากเลยต้องถอดออกมาทางอย่างนี้เลย ถอดมาทั้งหมดถึงจะเห็น ถึงจะมีช่องขยับแงะเข้าไปได้ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะเหลา ดินสอ แท่งนี้ให้แหลมนะครับแหลมเปียว ปึ๊บ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเบสิกนะครับก็คือ เหลาแล้วก็แหลมแค่นั้น บางรุ่นสามารถปรับระดับความแหลมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้ด้วยครับผมเคยใช้มาแล้วนะครับ แต่ต้องใช้มือหมุนนะ ถือว่าเป็นรุ่น advance นะครับ ไม่ค่อยจะไปครับฝืดละ ไม่ค่อยคมนะครับใบไม่ค่อยคมนะใบมีด สองสามสี่ ผมต้องหยุดก่อนนะ นี่ไง แหลมขึ้นมาแล้ว คือบางรุ่นนะครับบางรุ่นเขาทำออกแบบไม่ได้ดีนะหมายความว่า จะบอกว่า สมมติว่าเราหมุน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  ระบบการทำงานเนี่ยมันไม่ไม่ perfect บางรุ่นเนี่ยพอเราหมุนแล้วมันแหลมเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเด้งกลับเลยตุ้ม มันคือมันจะเสร็จจบจบหน้าที่ของมันเลย แต่บางรุ่นเนี่ยมันไม่ได้ฉลาดอย่างนั้น เมื่อไม่ฉลาดเนี่ยถ้าเราหมุนไปเรื่อยๆอยู่เนี้ยมันก็ฝืดไปเรื่อยๆดินสอก็หมดแท่งครับ ดินสอก็หมดแท่งจะบอกว่างี้นะ ทีนี้ วิธีการง่ายๆคือถ้ามันเป็นรุ่นที่มันพื้นฐานเบสิกราคาถูกเนี่ย พอเราเหลาไปได้สักสองสามสามรอบสี่รอบแล้วก็ เอาออกมาดูสักหน่อยครับว่าแหลมอย่างนี้ก็ถือว่าผมมาใช้ได้แล้วนะ รุ่นนี้แสดงว่าไม่ได้แหลมเปรี้ยวเท่าไหร่นะครับไม่ได้แหลมเปรี้ยวนะ เด็กๆก็จะพูดว่าแหลมเปรี้ยวอ่ะตอนเด็กนะศัพท์ยุคนี้ไม่รู้เด็กเขาเรียกว่าไง อันนี้นี่รู้สึกว่าแหลมสุดแล้วเนี่ยมันจะหมุนแล้วมันฟรีแล้ว ไม่มีแรงจะหมุนแล้ว เขาเรียกอะไรไม่มีแรงฝืดแรงต้านแล้วไม่มีแรงต้านไม่มีความฝืด ถ้าอย่างนี้ถือว่าโอเค ก็ดึงกลับจบนี่อันนี้แหลมที่สุดแล้วครับ พอมาเห็นนะครับอันนี้แหลมสุดแล้ว เออมีกระดาษบ้างไหมเอ่ย โอ้ หากระดาษ เอ สี่ แต่ละครั้งนี่ไม่เจอเลย เจอแต่แมนนวลอะไรก็ไม่รู้ ชีวิต ขอยืมกระดาษหน่อย กระดาษซองนี่แหละ โอเคใช้ได้ครับแหลมแล้วแหลมแล้วถือว่าผ่านนะครับ เสร็จเรียบร้อยคลิปนี้คลิปสั้นๆง่ายๆไม่มีอะไรมากนี่แนะนำให้หาพวกนี้มีเครื่องมือแบบนี้นะครับช่วยได้เยอะแหลมๆอย่างนี้มีประโยชน์มาก และเครื่องมือของเราอย่างก็คือเป็น ไขควงสี่แฉกนะครับผมแค่นี้เองเรียบร้อย เท่านี้ก็เรียบร้อยเสร็จ เจ้ากบก็มาทำงาน ได้ตามปกตินะครับสามารถเหลาดินสอได้แหลมเหมือนเดิมแบบนี้นี่แหลมแบบนี้เลยโอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ น่าจะเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์โปรดช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จากผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao สวัสดีครับ เต่าขยับไปเลยอ่ะ นี่ไงแหลมแล้ว